สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันใน channel เอมี่คาวาอินะคะ ไปดูกันเลย
กะยิก
Ampmy Kawaii
มีปอกกะยิก
Ampmy Kawaii
กะเมกาวาอิ
เออเก่งมากเอาวันนี้จะมาเล่นอะไร สลาม
ช่าง ว้าวกินมันได้ไหมอ่ะ
เอายืดดูที่ยืด ยืดเป็นไหมยืดเป็นนี้ จับให้แน่นๆ ยืดมาก ยืดมากไหม
เยอะมาก
นุ่มไหม
นุ่น
มีกี่สูตรวันนี้ มีกี่สูตร
สาม
3หรือว่า2
สอง
ใช่แล้ว มีอีกสูตรหนึ่ง
มีสอง
ยืดมาก
เยอะมาก
ติดมือไหม
ไม่เกลียด
แล้วก็มาเล่นอันนี้กันต่อ มาเปิด อันนี้ติดมือนะระวัง เดี๋ยวนะ ติดไหม <laughs> นี่นะคะ สูตรนี้นุ่มๆนุ่มๆอย่าให้ติดเนื้อนะ <laughs> นี่นะคะ ยืดยืด <laughs> สูตรดีแบบนุ่มนิ่มมาก
ยังไงวะ
อ้าวติดมือเต็มหมดแล้วนะคะ
ยังนี้
เพราะว่ามันนุ่มมาก สูตรนี้นุ่มกว่าสูตรนู้นอีก
อันนี้ไม่เก็บมือนะ
นี่อันนี้ นุ่มมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ <laughs> ยาน เอา ใครจะให้สอนทำสูตรไหนบอกนะคะ เอาบายบายก่อน
บายบาย
บายบายด้วยทำมือบายบายด้วย
บายบาย
บายบายครับ
นี่นะมันแรงก็
บายบายครับ
บายบายครับ
ครับ
ครับ